สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาระดีๆกับเพจศรีกรุงประกันชีวิตสาขามุกดาหาร by มี่โสภิตา EP 2 นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกับแบบประกันที่ 1 ค่ะ แบบชั่วระยะเวลาหรือ Term Insurance นะคะ แบบประกันแบบนี้เป็นแบบประกันที่ คุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีนะคะ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เป็นแบบประกันที่มีเบี้ยประกันถูกที่สุดแต่ให้ความคุ้มครองที่สูงที่สุดค่ะ เหมาะกับคนที่มีภาระหนี้บ้านหนี้รถเยอะๆ หรือว่าเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆ ค่ะ เป็นแบบประกันที่มีความคล้ายคลึงกับประกันวินาศภัยมากที่สุดก็คือ จ่ายเบี้ยทิ้งนะคะ ไม่มีมูลค่ากรมธรรม์และไม่มีมูลค่าการออมทรัพย์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ แล้วมาพบกันครั้งหน้ากับแบบประกันแบบที่ 2 นะคะ แล้วเจอกันใหม่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย